ครับ ขอสวัสดีนะครับ มื้อนี้ Country in Thailand นะครับ ชีวิตบ้านนอกนะครับ เบิ่งสิครับ ยามมื้อแลง มื้อนี้ก็วันที่ 3 วันพุธที่ 3 มีนาคม อันนี้คือไก่ต่อครับ ไก่ต่อ ไก่ต่อก็คือไก่ป่าที่มาผสมกับไก่บ้านแล้วครับ ก็คือสามารถเอาไก่พวกนี้ไปฝึก ไปต่อไก่ป่าได้ครับ ไก่ต่อก็คือไก่แจ้นี่แหละครับ มันสิสามารถเอาไปต่อไก่ป่า เพราะว่ามันมีเชื้อสายของไก่ป่าครับ หูมันสิขาว เวลามันเห็นไก่ป่าบินเข้ามาในบ้านนี่ ก็สิมีสัญชาตญาณของการหวงถิ่นครับ มันสิบ่คือไก่บ้านครับ ไก่บ้านสิบ่สนใจอิหยัง สิเฉยอยู่ครับ แต่ว่าไก่ต่อนี่สิมีสัญชาตญาณของการหวงถิ่นครับ แล้วก็สิเข้าเตะนะครับ เสียงก็สิแหลมครับ ก็คือไก่ป่าทุกประการแหละครับ เบิ่งภายนอกจนคนบางคนสับสนครับ นี่เจ้าคอกตัวต่อไปครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งครับ นั่นนะ พ่อมันนั่น บักเหลืองๆ ตัวนั้นนะครับ เหล่าภูพาน อำเภอส่องดาวครับ จังหวัดสกลนะครับ อันนี้เอามานำกัน ตัวลายๆ ตัวนี้เอามานำกันกับตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวแม่ของรุ่นนี้ คอกนี่หกตัว ทีแรกมีเก้าเลยครับ นั่นนะพ่อมัน ตัวลายๆ นู้นตัวแม่มันมาแล้วครับ ตัวแม่มันตัวสีขาวนะ มาจากคนละที่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวพ่อมันเต็มๆ เนาะ นี่ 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 พ่อของไก่พวกนี้ ผมบ่ได้หยอดยาเลยครับ ยาวัคซีนบ่ได้ให้เลย ก็เลยตายแน่รอดแน่ แต่ว่าบาดนี้ ปัญหาหนึ่งของการที่ไก่ตายครับ มันอาจจะเป็นนิวคาสเซิลขี้ขาวขี้เขียว นี่แหละครับ ปัญหาของผมคือผมเลี้ยงไว้นำกันกับไก่ไข่ครับ เนื่องจากว่าพวกไก่ไข่เนี่ย มันสิอ่อนแอเลยครับ อ่อนแอต่อโรค นั่นๆ ตัวนั้นก็แม่นซึม หกตัวนี่มันสิมีตัวหนึ่งซึมครับพี่น้อง นั่นละ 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 เห็นบ่ครับ เป็นเงาๆ เป็นหงอยๆ ซึ่งโตใหญ่นี่ครับ น่าจะเกินวัยที่จะตายแล้วครับ แต่ว่าก็ยังเหงาอยู่ ตัวนั้นครับ ตัวเมีย ตัวเมียครับ ตัวเมีย นี่ พวกนี้ แล้วก็บ่แม่นแต่ไก่ไข่เด้ครับ บาดนี้พี่น้อง ที่เป็นปัญหาครับ นี่ มาเบิ่งครับ ปัญหา นี่คือไก่ไข่พันธุ์บาพีมัดล็อกครับ อ่อนแอกว่าไก่ไข่โลดแดงเมื่อกี้อีกครับ พวกนี้เลยได้ต้องขังไว้ ถามว่างามบ่งามครับ เป็นไก่ไข่สวยงาม พื้นที่ผมบ่ค่อยเหมาะปานใดครับ สิได้อัดคลิปให้เบิ่งอยู่ดอกว่ามันบ่เหมาะจั่งใด อันนี้คือเป็นคอกไก่ ติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ให้ครับ ยามมื้อแลง พื้นที่อาจจะบ่ถ่ายเทพร้อม แต่ว่าพอเลี้ยงไว้ใกล้พวกนี้ครับ โรคต่างๆ เชื้อต่างๆ มันไปหากัน บางทีมันก็กระโดดออกมา พวกนี้แฮ่งบ่แข็งแรงครับ มันก็เลยติดมาหาพวกลูกไก่ต่อผมครับ เป็นปัญหาอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงให้พวกนี้ให้มีต้นไม้เลี้ยงครับ เลี้ยงนำต้นไม้ ให้มันขึ้นนอนต้นไม้ครับ อย่าเลี้ยงใกล้ไก่ไข่ที่อ่อนแอครับ เพราะว่ามันจะนำเชื้อมาให้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเลี้ยงหนึ่งพุ้นน่ะ ไก่พวกนี้โหดเด้อครับ เตะคน ไก่บาพีมัดล็อก เตะคนพร้อม ตอนแรกคอกนี้มีเก้าเลยครับ เก้า ตายไปแน่ สิมีอีกคอกน้อยตัวหนึ่ง นั่น ของตัวนั้น <coughs> ตัวที่มานำกันกับตัวผู้ตัวนั้น นี่ ตัวนี้แฮงหลาย เห็นบ่ อยู่เทิงนั่นก็เป็นเงาๆ ครับ อย่าว่า เห็นบ่ เห็นบ่ งับ งับ คอดังครับ อ้าปากพะงาบพะงาบอยู่ นี่ล่ะ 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 โรคคอดัง โอ้ย รอดบ่น้อ รอดบ่น้อ จะได้ฉีดยาแล้วครับ ฉีดยาคือกัน ผมก็ไก่ป่า ผมก็ฉีดอย่างเดียว ไก่ต่อก็ได้ เอา สำหรับมื้อนี้ก็มีข้อแนะนำส่ำนี้แหละครับ ก็คือคันจะเลี้ยงครับ หาแหล่งที่มีต้นไม้เลี้ยงครับ อย่ามาเลี้ยงใกล้กันกับพวกไก่ไข่นะครับเด้อ ผมก็หาวิธีอยู่ว่าผมสิแก้ปัญหาจั่งใดครับ ไก่ไข่พวกนี้ มันสิอ่อนแอครับ อันไก่แดงโรดนี่บ่ปานใดครับ โรดแดง อันนี้เรียกว่าโรดแดงไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ นั่น พวกที่มันอ่อนแอคักครับ ไก่ไข่ผมนี่มีสามโต แต่ว่าก็ให้ไข่ดีอยู่เด้ครับ คอกมันบ่ค่อยสมบูรณ์สวยหรูปานใดครับ คอกมันบ้านนอกบ้านนอก มันก็เลยค่อนข้างที่จะ เชื้อมันไปหากันได้ บางมื้อก็ลอดเข้าไปข้างในครับ ไก่แดงตัวนี้แหละ ลอดไปข้างในแล้วบัดนี้ออกมากินนำไก่ต่อผมครับ มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ครับ กินน้ำกินหยังนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ